ความดีมากมายสำหรับผู้ที่ท่องจำอัลกุรอาน แท้จริงแล้วพี่น้องครับการท่องจำอัลกุรอาน นั้นเป็นหนึ่งในอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขานั้นจะได้รับผลบุญทั้งโลกนี้ และก็การอ่านอัลกุรอานนั้นจะเป็นพยานให้กับเราในวันกิยามะห์เพราะทุกครั้งที่เราอ่านนั้นมันจะเป็นการเพิ่มพูน อีมานความศรัทธาที่เรามีต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าวะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮูซาดัตฮุมอีมานาพี่น้องครับเมื่อบรรดาโองการของอัลลอฮ์ถูกอ่านแก่พวกเขาโองการเหล่านั้น มันก็จะทำให้เพิ่มพูนความอีมานความศรัทธาต่อพวกเขาเหล่านั้นฉะนั้นพี่น้องครับการอ่านกุรอานถือว่าเป็นหนึ่งในอิบาดะห์ที่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะเท่ากับว่าการที่เราเรียนและก็อ่านกุรอานนั้นเป็นผู้ที่มีความประเสริฐที่สุดหน้าที่อัลลอฮ์ หะดีษบทหนึ่งจากท่านอุสมานรอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าค็อยรุกุมมันตะอัลลัมัลกุรอานวะอัลละมะฮ์ ผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่ของพวกท่านคือผู้ที่ศึกษาและผู้ที่ทำการสอนอัลกุรอานบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีฉะนั้นนี่คือความสำคัญของการเรียนและการสอนทั้งผู้เรียนและผู้สอนในเรื่องของอัลกุรอานนั้นถือว่าเป็นคนที่มีเกียรติที่สุดณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา